อังกฤษเตือนรักษาระยะห่างจากธอร์หวั่นซ้ำรอยเฟรยาก่อนหน้านี้ค่ะมีผู้สังเกตเห็นวอลรัสธอร์เป็นครั้งแรกที่เนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา จากนั้นมีร่องรอยว่ามันเดินทางไปตามชายฝั่งของฝรั่งเศสในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์นี้ และมีชายฝั่งอังกฤษเป็นจุดหยุดพักล่าสุด โดยมีผู้พบเห็นธอร์ปรากฏตัวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา แถบชายหาดย่านคาวช็อต เมืองแฮมเชอร์ ทำให้ประชาชนจำนวนมากรวมตัวกันเพื่อไปดูเจ้าสัตว์ร่างยักษ์ตัวนี้ค่ะ ด้านองค์กร บี ดี เอ็ม แอล อาร์ ก็ได้ออกมาย้ำว่าการปล่อยให้สัตว์เหล่านี้อยู่ตามลำพังโดยปราศจากการรบกวน มีความสำคัญต่อชะตากรรมของมันเป็นอย่างมาก ซึ่งเท่าที่ผ่านมาองค์กรจะเป็นฝ่ายคอยจัดการ ไม่ให้มีคนเข้าไปรบกวนสัตว์เหล่านี้มากเกินไป เมื่อมันปรากฏตัวตามชายฝั่งค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อปีที่แล้วมีวอลรัสสองตัวมาเยือนอังกฤษ ได้แก่วิลลี่และเฟรยา ซึ่งภายหลังเฟรยาโดนทางการนอร์เวย์สั่งการุณยฆาต เนื่องจากมีคนเฝ้าดูมันเป็นจำนวนมาก เพราะขาดการบริหารจัดการที่ดี จนกระตุ้นพฤติกรรมก้าวร้าวของมันที่ทางการนอร์เวย์มองว่าอาจเป็นอันตรายแก่นักท่องเที่ยวค่ะ